I'm so sorry to hear that. ฉันเสียใจที่ได้ยินอย่างนั้น I'm so sorry to hear that. ฉันเสียใจที่ได้ยินอย่างนั้น I'm heartbroken. ฉันอกหัก I'm heartbroken. ฉันอกหัก It's a very sad story. มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก It's a very sad story. มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก I feel like crying. ฉันรู้สึกอยากร้องไห้ I feel like crying. ฉันรู้สึกอยากร้องไห้ I'm just not in the mood. ฉันไม่มีอารมณ์เลย I'm just not in the mood. ฉันไม่มีอารมณ์เลย I'm feeling down. ฉันรู้สึกหดหู่ I'm feeling down. ฉันรู้สึกหดหู่ I'm so angry. ฉันโกรธมาก I'm so angry. ฉันโกรธมาก I'm furious. ฉันโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ I'm furious. ฉันโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ This is so frustrating. นี่มันน่าหงุดหงิดมาก This is so frustrating. นี่มันน่าหงุดหงิดมาก I'm annoyed. ฉันรู้สึกรำคาญ I'm annoyed. ฉันรู้สึกรำคาญ That really bothers me. เรื่องนั้นกวนใจฉันจริงๆ That really bothers me. เรื่องนั้นกวนใจฉันจริงๆ I can't stand this anymore. ฉันทนไม่ไหวแล้ว I can't stand this anymore. ฉันทนไม่ไหวแล้ว I'm fed up with this. ฉันเบื่อหน่ายกับเรื่องนี้เต็มทีแล้ว I'm fed up with this. ฉันเบื่อหน่ายกับเรื่องนี้เต็มทีแล้ว Don't make me mad. อย่าทำให้ฉันโกรธนะ Don't make me mad. อย่าทำให้ฉันโกรธนะ You're getting on my nerves. คุณกำลังทำให้ฉันประสาทเสีย You're getting on my nerves. คุณกำลังทำให้ฉันประสาทเสีย This is unacceptable. นี่เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ This is unacceptable. นี่เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ I'm a little tired. ฉันค่อนข้างเหนื่อย I'm a little tired. ฉันค่อนข้างเหนื่อย หรือว่าฉันเหนื่อยนิดหน่อย ต่อไปครับ I'm exhausted. ฉันเหนื่อยมาก หรือว่าหมดแรง I'm exhausted. ฉันเหนื่อยมาก หรือว่าฉันหมดแรง I'm so sleepy. ฉันง่วงมาก I'm so sleepy. ฉันง่วงมาก I need some rest. ฉันต้องการพักผ่อนบ้าง I need some rest. ฉันต้องการพักผ่อนบ้าง I feel drained. ฉันรู้สึกหมดพลังงาน I feel drained. ฉันรู้สึกหมดพลังงาน I'm worn out. ฉันเหนื่อยมาก I'm worn out. ฉันเหนื่อยมาก I need a break. ฉันต้องการพัก I need a break. ฉันต้องการพัก My body aches. ฉันปวดเมื่อยไปทั้งตัว My body aches. ฉันปวดเมื่อยไปทั้งตัว I'm just going to relax. ฉันจะพักผ่อนเฉยๆ I'm just going to relax. ฉันจะพักผ่อนเฉยๆ I'm ready for bed. ฉันพร้อมที่จะเข้านอนแล้ว I'm ready for bed. ฉันพร้อมที่จะเข้านอนแล้ว I'm worried about you. ฉันเป็นห่วงคุณนะ I'm worried about you. ฉันเป็นห่วงคุณนะ I'm so nervous. ฉันประหม่ามาก I'm so nervous. ฉันประหม่ามาก I'm a little anxious. ฉันรู้สึกวิตกกังวลนิดหน่อย I'm a little anxious. ฉันรู้สึกวิตกกังวลนิดหน่อย I'm scared. ฉันกลัว I'm scared. ฉันกลัว I have a bad feeling about this. ฉันรู้สึกสังหรณ์ไม่ดีกับเรื่องนี้ I have a bad feeling about this. ฉันรู้สึกสังหรณ์ไม่ดีกับเรื่องนี้ What if something goes wrong? จะเป็นอย่างไรถ้ามีอะไรผิดพลาด What if something goes wrong? จะเป็นอย่างไรถ้ามีอะไรผิดพลาด I'm a little bit stressed. ฉันรู้สึกเครียดเล็กน้อย I'm a little bit stressed. ฉันรู้สึกเครียดเล็กน้อย I'm on edge. ฉันรู้สึกกระวนกระวาย I'm on edge. ฉันรู้สึกกระวนกระวาย Don't be afraid. ไม่ต้องกลัวนะ Don't be afraid. ไม่ต้องกลัวนะ You'll be fine. คุณจะสบายดี You'll be fine. คุณจะสบายดี I'm confused. ฉันสับสน I'm confused. ฉันสับสน I don't understand. ฉันไม่เข้าใจ I don't understand. ฉันไม่เข้าใจ That's surprising. นั่นน่าประหลาดใจ That's surprising. นั่นน่าประหลาดใจ I'm shocked. ฉันตกใจมาก I'm shocked. ฉันตกใจมาก I can't believe it. ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย I can't believe it. ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย What a surprise. ช่างน่าประหลาดใจ What a surprise. ช่างน่าประหลาดใจ I'm speechless. ฉันพูดไม่ออกเลย I'm speechless. ฉันพูดไม่ออกเลย That's unbelievable. เหลือเชื่อจริงๆ That's unbelievable. เหลือเชื่อจริงๆ I'm a bit overwhelmed. ฉันรู้สึกท่วมท้นไปหน่อย I'm a bit overwhelmed. ฉันรู้สึกท่วมท้นไปหน่อย This is so confusing. เรื่องนี้สับสนมาก This is so confusing. เรื่องนี้สับสนมาก I'm proud of you. ฉันภูมิใจในตัวคุณ I'm proud of you. ฉันภูมิใจในตัวคุณ That's amazing. นั่นมันยอดเยี่ยมมาก That's amazing. นั่นมันยอดเยี่ยมมาก You did a great job. คุณทำได้ดีมาก You did a great job. คุณทำได้ดีมาก I'm impressed. ฉันประทับใจ I'm impressed. ฉันประทับใจ You're so brave. คุณกล้าหาญมาก You're so brave. คุณกล้าหาญมาก I admire you. ฉันชื่นชมคุณ I admire you. ฉันชื่นชมคุณ You are so talented. คุณมีความสามารถมาก You are so talented. คุณมีความสามารถมาก You deserve it. คุณสมควรได้รับมัน You deserve it. คุณสมควรได้รับมัน That's so thoughtful of you. คุณช่างมีน้ำใจ That's so thoughtful of you. คุณช่างมีน้ำใจ I'm so grateful. ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจมาก I'm so grateful. ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจมาก I feel for you. ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณ I feel for you. ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณ I'm here for you. ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อคุณ I'm here for you. ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อคุณ I know how you feel. ฉันรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไร I know how you feel. ฉันรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไร That must be tough. นั่นคงจะลำบากน่าดู That must be tough. นั่นคงจะลำบากน่าดู My condolence. ขอแสดงความเสียใจด้วย My condolence. ขอแสดงความเสียใจด้วย You have my sympathy. ฉันเห็นใจคุณ You have my sympathy. ฉันเห็นใจคุณ I hope things get better. ฉันหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น I hope things get better. ฉันหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น Don't worry, you're not alone. ไม่ต้องกังวลนะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว Don't worry, you're not alone. ไม่ต้องกังวลนะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว I'm so sorry for your loss. ฉันเสียใจด้วยกับการสูญเสียของคุณ I'm so sorry for your loss. ฉันเสียใจด้วยกับการสูญเสียของคุณ I'll keep you in my thoughts. ฉันจะคิดถึงคุณ I'll keep you in my thoughts. ฉันจะคิดถึงคุณ I'm so relieved. ฉันรู้สึกโล่งใจมาก I'm so relieved. ฉันรู้สึกโล่งใจมาก What a relief. โล่งอกไปที What a relief. โล่งอกไปที